พี่น้องจ๋าเขาเบิกแก้ว กินน้ำอย่าพึ่งทิ้งเด้อ นำมาเฮ็ดกล้วย ใส่น้ำมัน วิธีใช้ง่ายๆค่ะ ฝาแก้ว น้ำหวานของเราอย่าพึ่งทิ้งค่ะนำมาล้างทำความสะอาดแล้วก็สวมเข้าในปาก แล้วก็หมุนค่ะ ในปากขวดนะคะ ที่เราจะใช้เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็ตามด้วย งานที่เราจะเก็บกับน้ำมันนี่แหละค่ะ อ่า เก็บเสร็จแล้วน้ำมันของเราก็อยู่ในขวดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนี่ค่ะ ดึงออกค่ะ ปิดฝาค่ะ เก็บค่ะ ไว้ใช้งานอีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะเพิ่งทอดกล้วยฉาบไปค่ะ
หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกท่าน คุณผู้ชมทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามสวัสดีค่ะ